All Place We Go ทริปนี้นะครับเราพาทุกคนไปเที่ยวกันด้วยกัน 4 ประเทศนะครับสำหรับประเทศแรกก็จะเป็นประเทศเบลเยียมนะครับโดยเรานั่งเครื่องบินนะครับสิงคโปร์แอร์ไลน์มาลงที่ปารีสฝรั่งเศสนะครับก่อนที่จะต่อไปที่เบลเยียมเชิญติดตามรับชมครับ
ทำไงนะ
ตอนนี้มาถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็วันที่2แล้วหนาวมาก ตอนนี้ก็ดูลมหายใจกันอะ ลมหายใจมันแบบมันเป็นเหมือนทอร์นาโดเย็นๆอะ
อ่ะมา ไม่ใช่เข้ากล้องลูกต้องทำไง
เดี๋ยวเราจะไปไหนกันครับวันนี้เดี๋ยวขอเป็นหน้ากล้องเลยแล้วกัน
เดี๋ยวเราจะไป บรัสเซลส์นะคะ
ไปบรัสเซลส์นะครับตอนนี้เราอยู่ที่ชานชาลาด้านล่างแล้วเมื่อกี้วิ่งหากันงงนิดนึงเพราะว่าฝั่งนู้นนะครับเขาปิดเนี่ยดูรอบๆครับ
ไปกินทรัฟเฟิลวอฟเฟิล
ฝั่งนู้นปิดแล้วก็เจ้าหน้าที่
แต่ดีนะคะเจ
มีคุณลุง
อคุณลุงคนหนึ่งเขาช่วยชายว่ามาฝั่งนี้ฝั่งเดียว
ฝรั่งเศสนะครับมา ช่วย มาบอกมาแนะนำ เราก็เลย ครับโอเคเดี๋ยวเจอกันที่บรัสเซลส์ครับผม
เข้ามา โอ้ย ในที่สุดก็เข้ามาได้แล้ว
หา
นี่จะเป็นรถไฟ
ไม่เจอ ว่าอยู่โค้ชไหน
แล้วก็มีคนมานั่งที่ เราจองไว้
เนี่ยนะครับขนาดเราจองไว้แล้วนะครับเสียตังค์จองด้วยนะครับก็ยังมีคนมานั่งที่เราแบบเนียนๆนะฮะแต่ยังดีที่มีที่นั่งนะครับก็เลยคุยกันว่าไม่เป็นไรก็นั่งไปด้วยกันแต่ถ้าเต็มนะครับก็ต้องบอกให้เขาลุกออกเนาะเพราะเป็นสิทธิ์ของเราเราเสียเงินมาแล้วนะฮะ โอเคครับผม
ตอนนี้เรามาถึงบรัสเซลส์แล้วค่ะบรัสเซลส์
bye bye
ตอนนี้ประมาณ 10 โมงนิดๆนะคะ
bye bye ปารีส
เดี๋ยวเราจะ ไปที่โรงแรมก่อนนะคะแล้วก็ฝากกระเป๋าแล้วเราจะไปเที่ยวในบรัสเซลส์กันค่ะวันนี้
โอ้ยอยากดื่มกาแฟแล้วเนี่ย เรากำลังจะออกจากสถานีรถไฟนะครับบรัสเซลส์ เพื่อจะเอากระเป๋าไปฝากก่อน แปงมีอะไรจะให้ทุกคนดูครับ
อะตอเมีย
นำไปหน่อย
อะตอเมียม อะตอมอลูมิเนียม่
นู นอยู่ด้านนู้นนะครับ
อลูมิเนียมอะตอม
โตเมียม
นี่ฝันหรือไม่ได้ฝัน
ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับอะโตเมียมที่ กรุงบรัสเซลส์นะครับประเทศเบลเยียมนะครับ เดี๋ยวเดินไปดูใกล้ๆกันนะฮะ วันนี้เราไม่เข้าไปเนาะ เพราะว่าเวลาจำกัด แล้วก็ดูรีวิวมาแล้วยังไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ก็เลย คิดว่าน่าจะไม่เข้ากัน
สำหรับ Atomium นะครับเป็นอาคารไฮเทคที่มีความสูงอยู่ที่ 330 ฟุตนะครับประกอบด้วยวัตถุทรงกลมนะครับ 9 ลูก แต่ละลูกมีเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับขนาด 18 เมตรนะครับรวมน้ำหนักแล้วอยู่ที่ 2,400 ตันนะครับ Atomium เนี่ยได้ใช้งานครั้งแรกก็คือที่งาน Expo นะครับปี 1958 นั่นเองนะครับเพื่อแสดงศักยภาพทางเทคโนโลยีของประเทศเบลเยียมครับ เป็นแลนด์มาร์คอีกที่หนึ่งนะครับที่ไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ไหน นู่นเหรอเออใช่ใช่ ป้าเดี๋ยว เดินไปทางนี้ก่อนชูแป้งหลบนิดนึง ครับ
ถ่ายจุดติดร่างก่อน
เนี่ย
แม่ครับ แม่ครับ ต้องขึ้นตรงรักเลย
ได้วัฟเฟิลมาคนละอันจากร้านอะไรเนี่ย เบลกับเบลคูฟราอะไรเนี่ยครับเป็น อยู่ใกล้ๆกองปาร์คคือเรื่องของเรื่องเดินหาแมคโดนัลล์กันแต่ว่ายังไม่เจอเป็นไงบ้างแม่รสชาติยังไงบ้างครับ
อร่อย
อร่อยเลยครับ
นี่ของชูแบง
อ่า
ก็ใช่ไง นี่ด้วย
โอ้ชูแบงอยากกินแล้ว
วอฟเฟิล
อยากชิมวัฟเฟิลแล้วเนี่ยมาของแท้เลยเนี่ย
เดี๋ยวมันมีร้านที่อร่อยกว่านี้ก็มีที่ขึ้นชื่ออยู่เดี๋ยว
อืม
อร่อยอะ
ไปเดินหากันอีกทีครับ โอเคให้แม่ช่วยถือให้พ่อหน่อย
ร้านชัดๆเมื่อกี้
อืม
ขอจับถ่ายรูปทีนึง
ถ้าอยากสองขวดก็ได้
โอเค ตอนนี้เรากำลังจะไปดูอันนี้นะฮะ อะไรนะ Jeanneke Pis ก็คือ เด็กผู้หญิงนั่งฉี่นะครับ ไปดูซิ
เขาเอารูปจากอะไรขึ้นพี่
ใช่ นั่นนะ ซอยนี้แหละมั้ง มันเล็กนิดเดียวเองอ่ะ
ใช่ซอยเนี้ย ได้เยอะ
ใช่ ไอเนี้ยร้านเบียร์ดังด้วยเดียวเดริลัมเนี่ย อันนี้เดริลัมเป็นร้านเบียร์
ป้ากินแบบนี้ไหมอ่ะ
ใช่เนี่ยพระอาจจะลองแบบเนี้ย เอาร้านนี้เลยได้ไหม
เบียร์เป็นแถวเนี่ยนะ
ใช่ มันเป็นแบบลองแม่มันแบบชุดทดลองแบบหลากหลายแบบ
ใช่มันจะใส่ถังยาว
นี่นะครับ ร้านเบียร์ดั้งเดิมเลยนะฮะ เดริเลียม นี่คนมารุมมันอยู่ที่ Jeanneke Pis นะครับ ดูสิ นี่ฮะ Jeanneke Pis เด็กผู้หญิงฉี่ เดี๋ยวขอเดินไปก่อน นี่นะครับ โอเค โอเค อยู่ร้านไหนครับตอนนี้
ตอนนี้อยู่ที่ร้าน Chez Leon นะคะ เราจะมากิน mussel กันนะคะ
เมื่อกี้สั่งเป็นแบบคลาสสิก
ใช่
เนาะ
แล้วก็สั่งเป็นสปาเกตตี้ด้วยค่ะ
มา นะครับเดี๋ยวดื่มน้ำให้ดูเลยครับ ครับ
ตอนนี้ป๊าป๊าสั่งเป็นเบียร์นะคะ เบียร์ของเบลเยียมมานะคะ
หอมมากครับ
นี่ครับ
ก็บอกว่าหอมมากลองดมก็ของจริง
ใช่ป๊าป๊าชิมไปแล้วนะคะ ก็บอกว่ารสดีเลยนะคะ เป็นของร้านนี้เองเนาะ แล้วก็เราสั่งเป็นน้ำเปล่ามานะคะของ
อืม
โชแปงนะคะ
อืม
ตอนนี้กำลังรออาหารอยู่นะคะ เดี๋ยวอาหารมาแล้วเราไปทานกันค่ะ
และแล้ว
และแล้วอาหาร
เมนูที่เราสั่งก็มาแล้วนะฮะ อันดับแรกก่อนนี่นะฮะ
โซ่
คลาสสิก mussel steam ใช่ไหมเป็น steam เหรอ
มาโซเป็นไงมั่งลูก
เนื้อเป็นไงลูกดูหน้าตาดิเดี๋ยวลองกินดู
เนื้อสีเป็นไงมั่ง
ยังไม่ได้นี้เสียไม่สวยสีของในสบายเกตู้สวยมาก
มันจะมา อ่า เดี๋ยว อะไรก่อนเมื่อกี้มากับอะไรอันเนี้ย
อันนี้มาพร้อม fries นะคะ
ของ fries เป็นไม่ใช่เฟรนช์ฟรายนะเนี่ยเป็น fries ของเขานะครับ
ไม่ใช่เป็น fries บอกว่า fries เห็นไหม
fries ของเบลเยียมต้นกำเนิดที่นี่ใช่ไหมแม่
ใช่
นะครับอะไรนี่ต้องโชแปงสั่งอะไรมาเป็นสปาเกตตี้
เป็นสปาเกตตี้ค่ะ
ท็อปปิ้งจะเป็นกุ้งนะครับมีกุ้งมี
ใช่
mussel นะครับโรยหนูน่าทานมากเลย อ่ะไหนลองชิมสักอย่างสิ
อ่า
อะไรดีชิมก่อน
กินก่อนนะ
เครื่องงงเลยกุ้งโคตรจิ๋วอะ
แดดส่องหน้า
ดีนะคะ
ครับ เป็นไงครับ
หวานมาก
กลิ่นสมุนไพรหอมไหมแม่
มันจะเป็น mussel ตัว ไม่ได้ใหญ่นะคะ แต่ว่ามันหวาน
อ๋อ
แล้วก็ไม่เหนียว
ตัวไม่ใหญ่ใช่เนี่ยลองดูถ้าเทียบกับบ้านเราเนาะไซส์ไม่ได้ใหญ่มาก
ก็
ครับในของน้องแปงอ่ะเดี๋ยวให้ชิมสปาเกตตี้สแปงเอามีดเก็บไปก่อนลูก
แป้งเป็นสปาเกตตี้ น่าจะเป็น white sauce นิดๆนี่
ให้ลูกชิมนิดหนึ่งแม่
เอาแป้งชิมนิดนึงนะ
มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยโคตรน่ากินอ่ะ
เดี๋ยวนะลูก
มา
กินหน่อยๆนะ อย่าเยอะ อร่อยไหมครับ เยี่ยมไหม
มาก
อร่อยมากเยี่ยมไปเลย
อร่อยมาก โอเคนะครับ
ปั้มก่อนฉันจะลองกุ้ง
อ๋อจะลง
ลองกุ้งลองกุ้งโอเค ชิมเลยลูก
นี่เลย ดีไหม
อร่อย
โอเค
เย้ลูกชอบอ่ะมีก็ดีใจ
เดี๋ยวพ่อจะลองมั่งแล้วนะครับ
กุ้งอร่อยกว่ายาจางอีกอ่ะ
โอเค
โอ้โหกุ้งอร่อยกว่ายาจางอีก
เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับทั้งสองคนคุณแม่ลูกชาย
ไปเล
ไปนะครับ
ย
ยุ่ง โอเคนะครับเราอิ่มหนำสำราญกับร้านเชฟลียองเรียบร้อยแล้วนะครับร้านนี้ตั้งแต่ปี 1893 นะครับ แน่นอนของขึ้นชื่อของเขาก็คือหอยแมงภู่ อบไวน์ขาวนะครับเดี๋ยวเราจะไปที่กองปาร์คกันนู่นนะครับเห็นไกลๆละ วันนี้ฝนตกนิดๆนะฝนตกเดี๋ยวแดดออกเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดออกนะครับ เนาะ
แต่สบาย
อากาศถามว่ามันก็ไม่ได้หนาวมัน
สบายสบาย
เมื่อเช้าหนาวสบายสบายเนาะ โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันที่กองบาร์นะครับเราเดินไปเรื่อยๆนะวันนี้ใช่
เวียนนาปีที่เราหนาวกว่ามากอะ
ตอนนี้กำลังเน้นรูปเลย
ครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันครับผม
ถนนเนี้ยสวยแก
นี่ครับเราจะถึงจัตุรัสกองปาร์คแล้วข้างหน้าแล้วเนี่ยเห็นไหม เห็นตึกแบบเก่าๆตรงนี้ไหม
โอ้
ไปเดี๋ยวเราจะข้ามไปที่กองปาร์คกันนะครับ
What the fuck เจอเลยโอ้โหสุดยอด
How do you feel?
โอ้ร้านอาหารอยู่ทั่วเลยอะแม่ มีทั่วทุกที่เลย เนี่ยตรงนี้ก็มี ไอ หอยแมงภู่อ่ะมีทุกร้านเลย แต่เราก็ไปลองร้านที่เป็นชื่อดั้งเดิมเนาะเมื่อกี้ นี่อะไรอ่ะ
นี่ก็เป็นสัญลักษณ์ของ World Heritage นะครับ หรือมรดกโลกนั่นเองนะครับ
โอ้ นี่นะครับจัตุรัสกองปาร์ค ถึงแล้ว คนเยอะมาก โอ้โห ต้องระมัดระวังเลย
แป้ง
จะบอกว่าต้องระมัดระวังนะครับมา
กำลังจะบอกเลยครับ
แบบนี้น่าจะมีแฝงอยู่เยอะเหมือนกันนะครับ
ระมัดระวัง
อันนี้ เราก็เตือนเพื่อนๆเราที่ติดตามเราอยู่ด้วยนะฮะ เพราะเมื่อกี้
อยากครอบกระเป๋ากันทุก
บางทีเราเดินผ่านเนี่ยมีหันมองเนาะ เห็นอยู่ นะครับ บริเวณนี้เป็นศาลาว่าการนะครับหรือ City Hall นั่นเองนะครับ ปีกขวาปีกซ้ายก็จะมีตึกสำคัญสำคัญนะครับอยู่บริเวณนี้ทั้งหมดเลย นะฮะนี่ฮะกลางจัตุรัสกองปาร์คเดี๋ยวมีร้านช็อกโกแลตอร่อยด้วยนะครับบริเวณนี้ เดี๋ยวแวะไปดูกันสักหน่อยแล้วกันนะครับ นี่นะครับร้านช็อกโกแลตที่บอกไปเมื่อกี้ Neuhaus อีกอันนึงเป็นอะไรนะ Godiva อยู่นู่นนะครับอยู่ใกล้ๆกันเนาะ เดี๋ยวเราไปลอง Neuhaus นะครับวันนี้
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้าน Neuhaus นะคะ 1857 เลยนะคะเป็นร้าน
นี่
ช็อกโกแลตนะคะที่แบบว่า
ช็อกโกแลตนะครับนี่นะครับ
มีชื่อเสียงมาอย่างยาวนานนะคะ
ของเบลเยียม
ใช่ ช็อกโกแลตเบลเยียมอย่างแท้เลยเนาะ
นี่ฮะเขาเขียน Neuhaus เบลเยียม
อันนี้เราซื้อมา test เราซื้อมา try กันนะคะ ว่าอร่อยไหมชอบเองอยากกินตัวไหนตัว N นะที่เป็น
โอ๊ย
dark หรือว่าเป็น
เอาทั้งสามอันนั้นออกมาให้ชูแบงก่อนที่ชูแบงบอก
no ค่ะ นี่อันนี้ชแบง request นะคะ dark
Dark ที่จะแปงเลือกไปเมื่อกี้
นะ
เดี๋ยวขอชิมก่อนนะคะ
เอาแล้ว ช่วยกินอีกร้านหนึ่งนะครับ
ของเขามีอีกอันนึง
มันมีไส้
มีไส้ใช่ ของเขามีอีกอันนึงอันนี้พ่อกินเองมา
ร้องหน่อย
เอาแล้วมาลองของพ่อหมดเลยแต่ละคน โอ้โห กินไส้ของพ่อหมดเลย
ร้อย
อร่อย
อ่ะ คือ เดี๋ยวพรุ่งนี้เขามาซื้อเพิ่ม
ใช่
เพราะว่าอร่อยแล้ว
อร่อยนะคะ อร่อยมากเลย
อาสุ
โชแปงจะกิน
กิโลนึงไม่ได้ถูกนะแม่กิโลละ88ยูโรนะเมื่อกี้
โคตรอร่อยเลย
เดี๋ยว พ่อไปถ่ายหน้าร้านให้ดูเนี่ยกล่องนี้นะฮะ ประมาณ54ยูโรเนาะ
ให้โชแปงรีวิวอันนี้มันจะเป็น
มิลช็อก
milk chocolate นะคะ
กัดคึกเลยเป็นไงลูกขอดูไส้หน่อยโอ้โหไส้คาราเมลน่ากินมากว้าว
อร่อยมาก มีถั่วด้วย
ใช่
มีถั่วด้วย
ถั่วด้วยเหรอ ดีมากลูก เราลองก่อนตอนแรกเขาแนะนำมันละ20กว่ายูโรเนาะก็เลยบอกว่ายัง <laughs> เยอะเกิน เขียนนะครับ เป็นไงภาพรวมไหมว่าดีไหม
อร่อยนะ
โอเคนะ เหมือนกับ
มาไว้ครับ
แบบช็อกโกแลตพรีเมียมหลายๆร้านเลยที่เคยลองนะฮะก็ดีครับเข้มข้นอร่อยครับโอเค
ครับเดี๋ยวจะลองไว้ช็อกให้ดูนะครับ
ครับ เดี๋ยวข้างหน้าเนาะไปนี่ก่อนโอเคไป
มาไว้ช็อก
อาคารเนี่ยนะฮะ City Hall จะเห็นว่าสองข้างยังไม่เท่ากันเนาะ ข้างซ้ายเนี่ยจะใหญ่กว่าข้างขวานู้นจะเล็กกว่านะครับ เหมือนที่จากดูที่จากหลายๆช่องนะจำไม่ผิดก็คือข้างซ้ายเนี่ยเขาสร้างไว้ก่อนด้านนู้นเพิ่งทำเพิ่มขึ้นมานะครับ เพื่อให้ไอ้ตรงนี้เป็น center อยู่ไอ้ตัว hall ด้านบนครับ เดี๋ยวเราจะไปที่ Manneken Pis แล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่ Manneken Pis นะครับ บรรยากาศกำลังดีมากเลยวันนี้ มืดๆนิดนึง เหมือนจะมีฝน แต่ก็โอเค โอเคอยู่ นี่นะครับทุกคนมาต้องมาลูบกัน อ๋อที่เป็นไอ้นี่ไงของชาวบูอ่ะ ที่เป็นนายกเทศมนตรีที่เป็นคนพัฒนาเมืองของบรัสเซลให้แบบเจริญรุ่งเรืองเนี่ย เนี่ยชาว ไปเดี๋ยวเราไป Manneken Pis แล้วนะครับไปละ
ตอนนี้ไปถ่ายรูปกันที่
นี่ผู้กล้าของเรานะครับ จะถ่ายรูปกับ เดี๋ยวเรากำลังเดินไป ซอยที่จะไป Manneken Pis นะครับอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้แต่เมื่อกี้แอบเห็นตินติน การ์ตูนชื่อดังนะฮะที่กำเนิดขึ้นจากที่นี่ นู่นไกลๆเลย เป็นฉากหนึ่งเลยกำลังปีนบันไดอยู่นะฮะ ไปดูกัน ร้านช็อกโกแลตเยอะมาก
เห็นคำบอกว่า
ใช่
ช็อกโกแลตเยอะมากจากพ่อปุ๊บเราอยากกิน
<laughs>
เลย
เยอะจริงๆอ่ะดูดิ โอเค น้อง Manneken Pis ตัวเล็กมาก แต่ทุกคนจะต้องมาที่นี่เพื่อมาถ่ายรูปคนคนนี้กันนะครับ เป็นไอคอนของบรัสเซลส์นะครับ นี่อยู่นี่เลย เดินจากจัตุรัสกองปาร์คมาด้านนี้นะฮะนิดเดียวก็จะเจอ ตรงนี้นะฮะโอ้ดูคน เยอะมากเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราถ่ายรูปกันก่อนนะฮะเดี๋ยว ไปดูที่อื่นกันต่อครับผม นี่นะครับ เราจะเดินย้อนกลับไปทางโน้น ในเมืองนี้ก็คล้ายๆกับนึกถึงฟลอเรนซ์เนาะแม่เนาะฟลอเรนซ์ก็จะเป็นอะไร เป็นเดวิดใช่ไหมที่กระจูเดวิดมั่งอะไรมั่งนะอันนี้ก็จะเป็นน้องนี่แหละครับ น้องนักฉี่เนี่ยฮะ Manneken Pis นั่นเองนะครับ อันนู้นอะไรอ่ะ เก่าๆอ่ะแม่ เออ ตรงร้านนี้มีอะไรนะ La Friterie นะครับ เป็น ไอ้มันฝรั่งทอดเนาะ โอ้เยอะมากวอฟเฟิล ด้านขวาก็เป็นของที่ระลึกนะครับ นี่ มีน้อง Manneken Pis เยอะมาก นี่อันนี้อะไรอะเครปเหรอ
เครปเหรอ
เหมือนเครปเลย มันไม่ใช่วอฟเฟิลอ่ะ ใช่เหมือนเครปอ่ะนู่นไง เอาเครปอ่ะ วอฟเฟิลก็มีอ่ะ แต่ว่า ไม่แน่ใจว่าไปดูร้านนู้นต่อไป ไปลุกไป เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในของ Chocolate Fact ไออะไรนะ Chocolate Museum กันนิดนึงนะครับ ดูสิ นี่อยู่ตรงมุมนั้นเลยนะฮะ แต่ดูหลายคนบอกไม่คุ้มค่านะฮะเลยไม่แน่ใจว่าดีไหม เราก็เลยยังไม่ได้ซื้อ อะไรอะทัวร์มา เร็วเร็วเร็ว เมื่อกี้ทำข้าม เหมือนที่อันนี้เลยอ่ะ เหมือนที่อะไรนะโชแปงอินสบรูกใช่ไหมที่เป็นหลายสีอ่ะ
ไม่ใช่ที่ราชภัฏ
ราชภัฏน่ะพ่ออันนั้นของคณะพ่อแต่หมายถึงว่าเนี่ยเหมือนที่อินสบรูกเนาะ โอเคป่ะ อ่า อันนี้อีกหนึ่งร้านนะครับนี่ อบใหม่ๆน่าทานมากหอมมากเลยนะครับ คนไทยกำลังใส่ช็อกโกแลตให้โชแปงอยู่ <laughs> ทำว่า ว้าว ว้าว This is the store. มาถึงแล้วนะครับ บริเวณ โบสถ์อะไรเอ่ยเดี๋ยวขอดูชื่อก่อนนะ เซนต์อะไรเนาะ Saint Michael and Saint Gudula Cathedral Brussels นะครับอยู่ด้านหน้าเราเลย ฮะ เดี๋ยวขึ้นไปดูกันนะ โอ้โบสถ์ยังเข้าได้อยู่เนาะ ไปดูด้านในกันดีกว่าครับ เมื่อยมากวันนี้ เพราะว่า ยังไม่ได้เช็คอินเข้าโรงแรมเลยครับ <laughs> และในกระเป๋าก็อุปกรณ์กล้องประมาณ5โลวันนี้ หนักมาก เดี๋ยวเราที่สุดท้ายแล้วฮะวันนี้น่าจะพอก่อนแล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะไปลุยกันอีกที่คือ เมืองบรูซกับเกนต์นะครับ เป็นเมืองที่สวยงามมากเลยนะครับ ยังไงไปเตรียม รับชมกันนะครับ นี่ถึงอันนี้ละ โอ้โห ยิ่งใหญ่มาก โอ้ยิ่งใหญ่มากเลยนะครับด้านในโบสถ์ อะไรต้อง ออร์แกนอยู่ด้านบน
สำหรับมหาวิหารเซนต์ไมเคิลและเซนต์กูดูล่านะครับ ก็ถือว่าอยู่คู่กับบรัสเซลส์มาตั้งแต่ช่วงศตวรรษที่ 9 เลยนะครับ ต่อมาในศตวรรษที่ 11 เนี่ยนะครับ ได้มีการปรับเปลี่ยนให้เป็นสถาปัตยกรรมโรมันโบราณนะครับ ต่อจากนั้นนะครับในศตวรรษที่ 13 นะครับ ก็ได้มีการปรับปรุงอีกครั้งนะครับ โดยพระเจ้าเฮนรี่ที่ 1 นะครับ ปรับเปลี่ยนตรงนี้โครงสร้างให้กลายเป็น สถาปัตยกรรมแบบโกธิกนะครับ ก็มีความสวยงามมากเลยนะครับ ไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งนะครับ ถ้าได้มาที่เบลเยียมนะครับ
โอเค
นะครับได้แล้ว
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาถึงเราได้เช็คอินนะคะที่ Ibis นะคะ ของ Didi นะคะที่บรัสเซลส์แล้วนะคะ
ใกล้กับอะไรครับตรงนี้
ใกล้กับสถานีเลยออกสถานีก็เดินข้ามถนนก็ถึงเลยนะคะ
เป็นที่ฝรั่งเศสเลยนะครับ
ที่ฝรั่งเศส ทำไมอ่ะ ฝรั่งเศสไม่ได้ถ่าย
เพราะว่าเหนื่อยมากนะคะ
ไม่มีเวลาหมดพลัง
ห้องใหญ่มากเลยเพราะเรา book มาแบบ3ห้องนอน3 เตียงนะคะ
3เตียง 3 คนเนาะแบบ 3คนเตียงใหญ่
เพราะฉะนั้นก็จะมีเตียงใหญ่1 เตียงนะคะ
เท่าไหร่ครับแม่ราคา
เป็นห้องหัวมุม 5,000 บาทค่ะแต่เราจอง
5,000 บาท
แล้วก็เตียงอีก
นานเนาะ 5,000 บาท
คืนละ 5,000 บาทใช่ไหม
คืนละ 5,000 บาทค่ะ
โอเค เรานอน2คืนเนาะที่นี่
ใช่
ขอเรียงไปก่อนมีอะไรมั่งให้ดูหน่อย ตรงนี้ห้องน้ำ
ห้องน้ำก็กว้างขวางนะคะ
โอเคนะ
แยกส่วนแห้งส่วนเปียก
ไม่เล็กมากได้เลยอ่ะกำลังดีเนาะ
โอเค ใหญ่กว่า Ibis ที่เมื่อวาน CDG Airport ใช่
ที่ปารีส โอเคครับ จากนั้นมีอะไรต่อเตียงนอนแบบ
ใช่ก็จะเป็นแบบ
queen size เหรอครับเนี่ย
King นะคะ
king เหรออ๋อ
King เพราะว่าถ้า
6เหรอ
Queen มันจะ
อ๋อเออใช่ใช่ใช่เดี๋ยวต้องดูด้านนี้โอเค ใหญ่อยู่ครับ
ค่ะ
ที่ไว้ของมีทีวีให้1เครื่องนะครับไม่มีตู้เย็นนะครับตามเดิมสไตล์ของยุโรปเหมือนเดิม
แล้วก็
นี่ก็เป็น ที่นอนของจิ๋ว ปีที่แล้วเราก็มีที่นอนจิ๋วเหมือนกันของจิ๋ว
แต่จิ๋วไม่เคยนอนค่ะ
จิ๋วไม่เคยนอนจิ๋วก็จะไปนอนเบียดกันอยู่ตรงนี้3คนอันนี้ก็จะวางเสื้อผ้าไว้นะครับตามเดิม
นี่ค่ะ เป็นห้องหัวมุมเนาะวิวดีมากๆเลย
โอ้โห
เป็นถนนคนเดิน
โอ้ได้วิวบรรยากาศมากเลยครับ
ว้าว
เดินได้
มุมนี้ มีความเป็นบรัสเซลส์นะครับโอ้โห
ที่เป็นทรัค
สวยงามได้ดูบรรยากาศคน
ปกติ
ปั่นจักรยานกันยามเย็นโอ้ย
เสี่ยวจัง
เสียวเลยเมื่อกี้ เราถ่ายเห็นพอดีถอยรถแบบนั้น โอเคนะครับโอ้ดีอ่ะ
เนาะ
มุมด้านหน้าคือมุมนู้นใช่ไหมแม่ที่เป็นสถานี
ใช่แต่อันเนี้ยด้านหลัง
ถ้าสถานีจะเป็นด้านนี้นะครับเนี่ยอยากซอยนี้เลี้ยวขวา
ใช่ คือเขาจะเป็นตึกยาวทั้งหมดเลยค่ะ
ตึกยาวหมดเลยของเขาหมดเลยโอ้โห ตอนนี้เวลาก็ประมาณ6 โมง กว่าแล้วล่ะ
ใช่
แต่ตอนนี้เราง่วงมากเพราะว่า
ไม่ใช่ 6 โมงกว่าๆแล้ว ตอนนี้ทุ่มกว่าแล้วค่ะป๊าป๊า
ทุ่มแล้วเหรอ ทุ่ม ประมาณ1 ทุ่มนะครับแต่เราง่วงกันมากเลยเพราะว่า วันนี้วันที่2ยังปรับเวลาไม่ได้นะครับ น่าจะสักอีก 2-3 วันก่อน นะครับโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้เลยแม่เนาะ
พรุ่งนี้เราก็จะไป
พรุ่งนี้เลยค่ะ
พรุ่งนี้ที่เราจะไป
เราจะไป
เก็นติ้ง
ตอนเช้านะคะ
เกนต์
เราจะไป
บรูซก่อน
เก็นติ้งลาบลู
บรูชก่อนนะคะแล้วก็มาเกนต์
แล้วก็นั่งกลับมาเกนต์นะครับไปเอาความสวยงาม
เด็กบอกไปเกนติ้งเกนติ้งคือปีหน้าลูกไปมาเลเซีย
ยังไงครับ เกนติ้งมาเลเซียลูกตอนนี้เราอยู่บรัสเซลจ้ะที่รักถ้ากลับไปอีกพ่อไม่ไหวพ่อไม่มา <laughs> พ่อเหนื่อย โอเคนะครับ
โอเค ขอไปพักผ่อนก่อนนะคะพรุ่งนี้ไปเที่ยวกันต่อค่ะ
จ้าบ๊ายบาย ครับบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย